เรื่องราวของสีกาผู้หนึ่งที่มีความสัมพันธ์ลับกับพระภิกษุหลายรูป ไม่เพียงแต่ร่วมเสพเมถุน ยังมีการแบล็กเมล์ ตักตวงทรัพย์สิน จนกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศ พระหลายรูปต้องสึก ถูกดำเนินคดี วัดหลายแห่งเสียชื่อเสียง ความศรัทธาของญาติโยมบางส่วนเริ่มสั่นคลอน แต่ ในท่ามกลางคลื่นข่าวฉาวเหล่านี้ เรายังมีสิ่งสำคัญที่ต้องยึดมั่นไว้ให้แน่น นั่นคือศรัทธาในพระธรรม สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่กำลังรับชมช่องธรรมะสร้างสุข วันนี้เราจะนำพาทุกท่านไปพิจารณาข่าวสาร ในแวดวงพระพุทธศาสนา ข่าวที่ทำให้จิตใจของผู้ศรัทธาหลายท่านสั่นไหว ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ หากรับฟังคลิปนี้แล้ว รู้สึกว่าคำสอนของพระพุทธองค์ได้ช่วยเปิดดวงใจ ให้ท่านได้กลับมามีสติ ให้ท่านได้หยุดคิดก่อนจะโกรธ หยุดทุกข์ก่อนจะถลำลึก และได้กลับมาอยู่กับลมหายใจอย่างรู้เท่าทัน ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะสร้างสุข เพื่อร่วมกันส่งต่อแสงธรรม ให้แผ่กระจายออกไปสู่ใจของผู้คนอีกมากมาย ผู้ที่ยังหลงทาง ผู้ที่ยังทุกข์ ผู้ที่ยังไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปอย่างไร แม้บางครั้งเราจะได้ยินข่าวคราวที่ทำให้ใจสั่นไหว ที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่ยังครองผ้าเหลืองอยู่ แต่ ขอให้เรามีสติแยกแยะให้ได้ ว่าพระสงฆ์คือตัวบุคคล ส่วนพระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่บริสุทธิ์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ไม่มีวันเสื่อม พระธรรมไม่เคยผิด ธรรมะสร้างสุข จึงอยากเป็นพื้นที่เล็กๆ ที่ไม่ตัดสินใคร แต่พาใจของท่านให้นิ่ง เย็น และสว่าง ให้ท่านได้เรียนรู้การอยู่กับปัจจุบัน มีสติ ไม่หลงตามโลก และไม่หวั่นไหวต่อเสียงรอบข้าง เพราะเมื่อใดที่เรามีสติ เมื่อนั้นเราจะเริ่มรู้จักปล่อยวาง และเมื่อเราวางได้ ใจก็จะเริ่มเป็นอิสระ โปรดกดติดตามช่องธรรมะสร้างสุข เพื่อที่เราจะได้เดินทางในหนทางแห่งปัญญาไปด้วยกัน อยู่กับธรรมะแท้ ที่คอยประคับประคองใจเราทุกวัน หนึ่งการติดตามของท่านคือหนึ่งแรงบุญ ที่อาจเปลี่ยนหนึ่งชีวิตให้พบทางสว่างในวันมืดมน วันนี้เราขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันพิจารณาอย่างมีสติ แยกแยะระหว่างผู้ล่วงผิด กับหลักธรรมอันบริสุทธิ์ เพื่อจะได้ยังคงเป็นผู้มีศรัทธาอันมั่นคง และเดินอยู่บนทางแห่งความดีโดยไม่หวั่นไหว ผลกระทบต่อพระพุทธศาสนา วัดบางแห่งเสียชื่อเสียง คนเริ่มไม่ศรัทธา พระที่ดีได้รับผลกระทบ ถูกมองด้วยสายตาระแวง พระพุทธศาสนาเสื่อมศรัทธาในสายตาของคนบางกลุ่ม แม้ว่าธรรมยังบริสุทธิ์ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เมื่อสีกาก้าวล่วงศีลธรรม บาปกรรมนั้นหนักหนายิ่งนัก ในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา อุบาสิกาหรือสีกา ย่อมถือเป็นผู้ใกล้ชิดธรรม ผู้ปฏิบัติตนตามคำสอนของพระพุทธองค์ อยู่ในแนวทางแห่งศีล สมาธิ และปัญญา หากแต่ในยุคที่โลกเจริญด้วยวัตถุ และเสื่อมถอยในจริยา ย่อมมีบางคนที่แม้สวมคราบแห่งธรรม กลับหลงไหลในกิเลส เสพเมถุนกับผู้ที่มิใช่คู่ครอง หรือกับผู้ทรงศีลอย่างพระภิกษุ การกระทำเช่นนี้ ถือเป็นอาบัติปาราชิกอย่างร้ายแรงในฝ่ายพระ และเป็นกรรมหนักในฝ่ายสีกา เมื่อตัณหาครอบงำ ปัญญาย่อมมืดบอด การร่วมหลับนอนกับพระภิกษุ หรือแม้แต่ผู้ทรงศีล ย่อมเป็นการทำลายความศรัทธาของสาธุชน เป็นการลบหลู่คำสอนของพระศาสดาโดยตรง มิใช่เพียงแต่ผิดศีลธรรม แต่ยังเป็นการร่วมกันทำลายเสาหลักแห่งพระพุทธศาสนา คือพระสงฆ์ที่ควรบริสุทธิ์ เป็นที่พึ่งทางใจของประชาชน การที่สีกาประพฤติเช่นนั้น โดยไม่เกรงกลัวต่อบาป ไม่เคารพต่อศีลธรรม เหมือนนำเปลวไฟมาเผาผลาญตนเองและผู้เกี่ยวข้อง กรรมมีจริง ผลย่อมตอบสนองโดยชอบธรรม สีกาที่ทำผิดในเรื่องนี้ ย่อมเผชิญกับกรรมทางใจ คือความร้อนรุ่ม ฟุ้งซ่าน ไม่สงบ อีกทั้งยังสร้างบาปกรรมอันหนักหนาไว้รอผลในภพหน้า ไม่ว่าจะเป็นการได้เกิดในภพที่ขาดแคลนคู่ครองที่บริสุทธิ์ ขาดความรักแท้ หรือต้องเวียนว่ายในวัฏสงสารด้วยความอ้างว้างไร้ที่พึ่ง และเมื่อบุคคลบวชเป็นพระสงฆ์แล้ว ย่อมต้องตั้งอยู่ในศีล ในธรรม เพราะสมณเพศไม่ใช่เพียงเครื่องนุ่งห่ม หากแต่เป็นพันธะที่ต้องเคร่งครัด ต้องเป็นผู้ฝึกฝนตนเอง ไม่ใช่เพียงเป็นผู้สอน แต่ต้องเป็นแบบอย่าง แต่เมื่อใดก็ตามที่พระสงฆ์ได้กระทำผิดร้ายแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาบัติปาราชิก เช่นการล่วงละเมิดทางเพศกับฆราวาสหรือสีกา พระวินัยบัญญัติไว้อย่างชัดเจนว่า ผู้ใดล่วงละเมิดข้อห้ามนี้ ต้องพ้นจากความเป็นพระทันที ไม่สามารถกลับมาบวชได้อีก ต้องลาสิกขาออกจากสมณเพศ เพื่อไม่เป็นการหลอกลวงต่อผู้ที่ยังศรัทธา และไม่บ่อนทำลายรากฐานของพระศาสนา แต่เมื่อบางรูปยังดื้อดึง ยังปกปิด ยังโกหก ยังสวมจีวรอยู่ต่อไป ยังรับบาตร ยังให้พร ยังปล่อยให้ผู้คนกราบไหว้อยู่ นี่คือกรรมหนักยิ่งกว่าเดิม ไม่เพียงแต่ตนเองต้องรับกรรมจากการละเมิดศีลแล้ว ยังสร้างบาป โดยการหลอกให้ผู้อื่นหลงกราบไหว้ผิด ทำให้คนบริสุทธิ์ กลายเป็นผู้กราบคนผิด โดยไม่รู้ตัว นี่คือการฉุดศรัทธาของผู้คนให้เสื่อมลงทีละน้อย เหมือนน้ำหยดลงหินทุกวัน วันหนึ่งหินย่อมกร่อน วันหนึ่งความศรัทธาของผู้คนอาจหายไปตลอดกาล บาปนั้นจึงไม่ใช่เพียงของผู้กระทำ แต่คือการสั่นสะเทือนศาสนา ทำให้ผู้อื่นหมดศรัทธา ทำให้คนรุ่นใหม่ไม่กล้าเข้าวัด และทำให้ธรรมะอันประเสริฐถูกบดบังด้วยเงาของผู้ไม่รู้ผิดรู้ชอบชั่วดี ผู้ที่เป็นพระแท้ต้องมีสติ และมีหิริ โอตตัปปะ ความละอายและเกรงกลัวต่อบาป เมื่อพลาดแล้วต้องกล้ารับผิด ต้องกล้าลาออกจากเพศบรรพชิต อย่าใช้จีวรบังหน้า อย่าใช้สถานะมาหลบความผิด เพราะแท้จริงแล้ว จีวรไม่ใช่เกราะกำบังกรรม แต่คือผ้าศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ควรมัวหมองด้วยความลวงโลก หากยังพอมีสติ จงกลับตัวกลับใจ แม้ผู้ใดจะเคยหลงผิดมาก่อน หากรู้ตัวแล้วสำนึก ขอเพียงมีใจใฝ่ธรรม ย่อมสามารถกลับมาเดินบนเส้นทางแห่งแสงสว่างได้ การขอขมาพระรัตนตรัย การถือศีลให้บริสุทธิ์ และการหลีกห่างจากผู้ที่เป็นบ่วงแห่งกิเลส คือการชำระจิตใจให้สะอาด แม้ยากเย็น แต่ไม่เกินกำลังของผู้สำนึกผิดอย่างแท้จริง ขอเตือนใจว่าความใคร่เพียงชั่ววูบเดียว อาจทำลายศรัทธาทั้งชีวิต กามคุณเพียงชั่วครู่อาจสร้างบาปกรรมยาวนานข้ามภพชาติ แต่ความละอายและเกรงกลัวต่อบาป คือหนทางเริ่มต้นของผู้ใฝ่ธรรม ท่านผู้ฟังครับ เรามาลองคิด เรามาลองพินิจและพิจารณาในเชิงธรรม ว่าทำไมบางสีกาจึงกล้าก้าวล่วงศีลธรรมอย่างไม่เกรงกลัวต่อบาป 1. เพราะกิเลสแรงแต่สติอ่อน ความหลงไหลในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ย่อมนำจิตใจให้ไหลไปตามกระแสแห่งตัณหา หากไม่มีสติควบคุม ไม่มีปัญญาชี้นำ ย่อมทำให้ก้าวล่วงแม้แต่สิ่งที่ตนเองเคยยึดถือว่าเป็นบาป ย่อมล่มกลางคลื่น เมื่อสีกาขาดสติ กิเลสก็จูงใจให้กล้าทำในสิ่งที่ไม่ควร 2. เพราะความหลงผิดคิดว่ารักคือธรรม บางคนอ้างว่ารักทำให้ทำผิด คิดว่าเป็นบุญที่ได้ดูแลพระ ดูแลผู้ทรงศีล จนหลงคิดว่าเป็นความใกล้ชิดทางใจ แต่แท้จริงแล้วนั่นคือความลวงของกิเลส รักแท้ต้องมีศีลธรรม รักที่ขาดความเกรงกลัวต่อบาป คือรักที่หลอกลวงตนเองและผู้อื่น 3. เพราะไม่รู้จริงในธรรม แม้สีกาจะอยู่ใกล้ธรรม ใกล้วัดใกล้พระ แต่หากไม่ได้ศึกษาหลักธรรมอย่างแท้จริง ไม่รู้คุณค่าของศีลของสงฆ์ ก็อาจมองข้ามความผิดร้ายแรงไปได้อย่างน่าเศร้า ใกล้วัดแต่ไกลธรรม ฟังธรรมแต่ไม่ซึมซับ จึงกล้าทำสิ่งที่บาป โดยไม่สะดุ้งสะท้าน 4. เพราะใจไม่มีความละอายและไม่เกรงกลัวต่อบาป พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าผู้ใดไม่มีหิริ ความละอายบาป และโอตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป ผู้นั้นย่อมกล้าทำบาปโดยไม่สะทกสะท้าน เปรียบเสมือนสัตว์นรกในกำเนิดมนุษย์ การที่สีกาบางคนกล้าทำบาปร่วมเมถุนกับผู้ทรงศีล แสดงว่าใจได้กลายเป็นคนที่ไม่หวั่นไหวต่อความผิด และนั่นคือภัยที่ร้ายแรงที่สุด
เพราะพระเป็นผู้ถือพรหมจรรย์ การเสพเมถุนคือการทำลายพรหมจรรย์โดยตรง พระคือที่พึ่งของศาสนา การชักชวนให้พระล่วงผิดจึงเท่ากับบ่อนทำลายศาสนา ทำลายความศรัทธาของคนอื่น ผู้ที่รู้เรื่องจะเริ่มคลางแคลงใจ ไม่ศรัทธาในการบวช ทำให้พระผิดอาบัติปาราชิก และไม่มีสิทธิ์กลับมาบวชอีก การร่วมเมถุนกับพระมิใช่เพียงผิดศีลธรรมทั่วไป แต่เป็นกรรมหนักระดับอนันตริยกรรม หากไม่สำนึกหรือกลับตัว จะต้องชดใช้ในมหานรกอันทุกข์ทรมานยิ่ง ชีวิตนี้อาจยังไม่เห็นผล แต่เมื่อละจากโลกนี้ไป ย่อมหนีไม่พ้นแรงแห่งกรรม ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ หลายคนสงสัย ว่าคนจะหมดศรัทธากับการทำบุญกับวัดไหม นั้นคำตอบคือ บางคนอาจหมดศรัทธาในบุคคล แต่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาแท้จริงยังคงอยู่ เพราะผู้คนบางส่วนแยกไม่ออกระหว่างศาสนากับผู้ปฏิบัติศาสนา หลายคนเผลอเหมารวมว่าพระทำผิด ศาสนาไม่ดี สีกาทำบาปในวัด วัดไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป นี่คือความเข้าใจคลาดเคลื่อนที่เกิดจากความผิดหวังและความเจ็บช้ำ แต่แท้จริงแล้วศาสนาคือหลักธรรม ไม่ใช่เพียงตัวบุคคล พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้ทำผิด แต่บุคคลต่างหากที่เลือกจะเบี่ยงเบนจากคำสอน ดังนั้น ผู้ที่มีปัญญาและสติแท้จริง จะแยกแยะระหว่างพระธรรมอันบริสุทธิ์กับผู้ปฏิบัติที่อาจไม่บริสุทธิ์ เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ศรัทธาของคนที่อ่อนแอถูกสั่นคลอน คนที่ศรัทธาเพราะรูปแบบอาจหมดใจเมื่อเห็นคราบด่างของศาสนา คนที่ทำบุญเพราะอยากได้ผลตอบแทน อาจเลิกทำเมื่อรู้สึกว่าพระไม่น่าเคารพ คนที่ขาดความเข้าใจในแก่นธรรมอาจคิดว่าวัดไม่มีค่าอีกต่อไป สิ่งเหล่านี้เกิดจากศรัทธาที่ตั้งอยู่บนเปลือกมิใช่แก่นของศาสนา ศรัทธาที่มั่นคงคือศรัทธาในพระธรรม มิใช่เพียงตัวบุคคล แม้พระบางรูปจะทำผิด สีกาบางคนจะล่วงบาป แต่นั่นคือคนไม่ใช่ศาสนา พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ทำผิด พระธรรมไม่เคยสอนให้ล่วงศีล การทำบุญที่ถูกต้องคือการฝึกตนเองให้มีน้ำใจ ให้อภัย ให้จิตใจสูงขึ้น ไม่ใช่ทำบุญเพื่อหวังให้พระศักดิ์สิทธิ์ หรือเพื่อแลกกับโชคลาภ ผลกระทบต่อวัดในระยะยาว เมื่อข่าวเรื่องความเสื่อมของผู้ปฏิบัติแพร่กระจาย คนอาจลดการเข้าวัดบางแห่ง เกิดความไม่ไว้วางใจในการทำบุญบริจาค ผู้ปฏิบัติดีถูกเหมารวมไปด้วย และเสียกำลังใจ นี่คือเหตุที่เราต้องช่วยกันสร้างสติและความเข้าใจใหม่แก่สังคม แล้วเราควรทำอย่างไร แยกแยะชัดเจนว่าอะไรคือพระธรรม อะไรคือพฤติกรรมของบุคคล เลือกวัดที่โปร่งใส พระสงฆ์มีศีล มีธรรม ทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ไม่หวังตอบแทน หรืออาศัยเพียงภาพลักษณ์ ส่งเสริมคนดีให้ได้มีพื้นที่และกำลังใจในการปฏิบัติธรรม เตือนผู้หลงผิดด้วยเมตตาไม่ใช่ด้วยความชิงชัง ผู้ใดหมดศรัทธาเพราะคนทำผิดศีล ย่อมเท่ากับนำพาตนออกจากธรรมโดยไม่รู้ตัว จงมั่นในพระรัตนตรัยเถิด เพราะธรรมไม่เคยทรยศใคร มีแต่คนที่ทรยศธรรม วิธีหลีกพ้นจากกรรม ต้องยอมรับผิด กล้าสารภาพ หยุดกระทำผิดโดยสิ้นเชิง ทำบุญอุทิศให้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ที่เคยลบหลู่ ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ถือศีลแปดหรือศีลห้าอย่างสม่ำเสมอ กราบขอขมาพระรัตนตรัยด้วยใจจริง และตั้งจิตไม่หวนกลับไปทำผิดอีก ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ หากท่านใดที่ได้รับฟังคลิปนี้แล้ว ฝากส่งต่อให้ผู้กระทำผิดให้มีจิตคิดกลับตัว หรือเห็นโทษของการประพฤติผิด ขอจงได้อานิสงส์แห่งการฟังธรรมนี้ เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ให้พ้นจากบาปกรรมและกลับเข้าสู่หนทางแห่งธรรมด้วยเถิด ขออำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงดลบันดาลให้ทุกท่านพบเจอแต่ความสุข ความสงบเย็นในจิตใจ พ้นทุกข์ พ้นโศก ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง มีสติ มีปัญญา และมีธรรมะคุ้มครองทุกลมหายใจ สาธุ